สวัสดีค่ะ สวัสดีจากเพิร์ธออสเตรเลีย มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองที่มาอยู่ที่นี่ รู้สึกว่าไม่ไหวอยากกินปลาแดกก็เลยอ่ะ พาเฮอโผนะพาไปตลาด ไปตลาดก็ไม่ได้โหดได้เข้าได้เหนียวได้เพอได้แต่โคกับสะ ก็เลยได้กินตำ ตำแจ่ว กับข้าวปุ้น Hello darling
No chicken.
อ๋อ เฮอโผไปซื้อไก่เออก็ไม่ได้กินไม่ได้กินไก่ กะยากินแต่ข้าวปุ้นก็ได้ไม่เป็นเผือ แซ่บคือเก่าเนาะ นี่ตำเจียว ตำเจียวอีหลีเด้เจียวเจียวมากินสด หอมไหมลูซี่เจียวแม่หอมไหม
ไม่
มามาสวัสดีครับ พี่น้องก่อนสวัสดีค่ะพี่น้องทางเมืองไทยก่อน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซื้อไปเลยลูกบอกกันนะ
ซื้อ
ซื้อวันน่ะเลย ซื้อลูซี่ <laughs> ไปไปบ้านลูกไปไปกะยาดอกเอ้าเธออายเนาะเธอมีเบาเนาะเธอสิเบาอยู่บ่
เอา ไม่
มีเบาอ่ะไป ตำแจ่ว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 อีหลีอีหลีอีหลี เธอโผซื้อปิ้งไก่เธอก็ไม่ได้กินไก่โอ๊กก็ไม่ได้กินแล้วเนาะกะยากินแต่ข้าวปุ้นก็ได้นี่ตำแจ่ว ตำแจ่วไม่คิดสด ไฮไลท์มันอยู่นี่นี่ ไปได้โต ไปได้โต มีบางซาวกว่าตัวนี่แหละมีหลายดอก อันน้ำย้อยๆนี่ น้ำปลาแดล้วนๆเลยเนี่ย มันมีน้ำปลาคนผู้นี้กินตำแจ่วไม่เสิร์ฟน้ำปลากินตำหูไม่เสิร์ฟน้ำปลาเสิร์ฟแต่ปลาแดกับน้ำปลาแด ผูโปคือโผปิดประตูดังเถอะวะ ใส่ไปซื้อไก่ซื้อกับปิดประตูดังๆนี่น้ำย้อยๆนี่ปลาแดล้วนๆเผ็ดส้ม แซ่บ ลุย บ่โดนมันสิเซ็ง กินโซจักตัวกันเด้อบัดสิว่าน เอามาโซซื่อมีกิน ตำเละๆตำจนมุ่น ตำจนมุ่นจนย้อย นี่ ย้อยบ่ นี่ปลาแดะ จนย้อย สาวขึ้นมา ใส่โอ้ยอือ นี่เด้อนี่ปลาแดะอีหลี อ๋อ โอ้ย ห่างเลย เอามาสองมือนึง ไม่ได้กินปลาแดกกับไต อ่ะไม่ชอบเลย ดึงมะนาวเยอะก่อน อืม ห่างไง โอ้ยบอกโอ้มิอน sorry ขอโทษ มะเขือ เอาข้าวก่อน มะเขือเมืองเนาะใต้ดำ พูดต้นไม้กระถางต้นไม้ อันนี้ยังไม่เคยกิน เขาเรียกอะไรนะลูก
ไม่รู้
เออไม่รู้
จำไม่ได้
อืม ขึ้นช่ายปะ เค็ม อืม ขออภัยด้วย มันกินหมูมามกันเลยเรือแห้ง สั่นหมด ว่าไม่แนวกินกับ ก็เลยใช้ผัว เท่าๆไปซื้อไก่ให้ค่อยเนี่ย ไม่ได้ซ้ำไก่มด ไม่ได้กิน ไก่อะ อืม อืม แซ่บอยู่ เค็มๆ ขึ้นฉ่ายฝรั่ง โซลารี่โซลารี่ ใช่ไหมลูซี่โซลารี่เนาะ
เซรารี่อะไร
โอ้เผ็ด อย่าไปถูกๆมากินเขาเด้อ อายมากินเขาเผ็ด อืม กาคำใหญ่ใหญ่หลาย อ่ะไปได้ก่อน เผ็ดตัวละ ขี้มูกกลืนได้บ้างที่นี่ แต่ไม่คิดสด มีคัก ซื้อมาคิดป่นไปอีกตายบ่ อืม อืม อืมอืม โอเคไปเอาทิชชู่ให้แม่หน่อย อืม ลูกของมาจับกล้อง ไข่รอดบ้านเขาหวานหวาน แบบ ไม่มากินแครอทเลย เดี๋ยวนี้มากินโอ้หวาน ไม่ตายแล้ว ไม่ตายแล้วเด้อพี่น้องทางบ้าน รอดละ โอ้เผ็ดปานนี้มันจะได้ให้ด้วยเนี่ย รู้สึกว่า ผักบ้านเขาอะ สิแซ่บกว่าผักบ้านเรา งึดบ่ กรอบกว่า หวานกว่า กินง่ายกว่า มันท่านเด็กน้อยบ้านเขาก็ไม่กินผัก ลูกน่ะเพิ่มไปเอาที่ศูนย์ ไปซื้ออยู่มั้ง อืมขอบคุณค่ะ ตาแดดเถอะลูก นั่งกินหน้าเอิน สาดก็ไม่มีปูผ้ากินเลย ได้บรรยากาศแทง ผู้บ่าวนักศึกษา นักเรียนคนย่างออกกำลังกาย ว่าอย่างเราเขาย่างไก่เขาสิว่าเขาอีนี่กินเพ้อคือเหม็นเด้ จ้า แซ่บเขา แซ่บเขาแซ่บเฮาเนาะสู แดดกระส่งเป็นแล้วให้ได้ประเด็นนี้ คิดว่าเนิน มันแมนมาแล้ว นี่ คำใหญ่ๆตามมาตามมา แดดมีฮ้อนเด้อ แดดอุ่นหนาว มาเลย สิตายหยอด โอ๊ย เอาน้ำมาแม่เลยลูก สิตายย้อนกิน ได้กินกระต่ายอ๋อไม่ได้กินกระต่าย ได้กินกระต่ายรุ่นนี้นะ เรื่องแห้งอีหลี ยอมรับเลยว่าอยู่เธอไม่ได้ดอกถ้าไม่ได้กินปลาแดง ตกแรงมาเขาก็แล่นเนาะอาเหิน มื้อนี้แดดออก ผมบอกว่า <coughs> ใส่ข้างเงินเขาสิเล่าขวัญ ผมบอกว่า โอ้ยมึงไง ผักบัว ผักหอม มาขีดสวดผักบัวผักหอม ตำใส่กัน เศร้าแล้วลูก คันศีสาปันนี้นะแม่ตายแล้ว <laughs> ตายสามเธอแล้ว ขอบคุณค่ะ แดดร้อนไหม
ร้อนอยู่
เอาร้อนเหรอ
ร้อนก็ร้อนหนาวก็หนาว
<coughs> เป็นยังไงร้อนก็ร้อนหนาวก็หนาว
มันจะร้อนหรือหนาว
มะเขือเทศเขาก็กรอบหวาน เนื้อแน่น อันนี้ก็แซ่บ ปกติอยู่ไทยน่ะ บีนี้ไปเถอะ กินไม่เป็น พอมาอยู่นี่ งอกซ้ายงอกขวา มันไม่มีไง ไม่มีก็กินวะกินก็กิน มีร่มก่อนแสบตา วัตเตอรี่ตาได้เป็นไซได้ ได้ดีทำอะไรลูก
Daddy บอกคลีนทำความสะอาดบ้าน
เออนี่นะโบเอสโบเอสโบเอสทำความสะอาดเถอะ มีมีหน้าที่อย่างเดียว เอสหก มีแมนมีแมนสักเดด มึงพักเขานะ มึงนะ มึงอะ อ้ามปีเลย ใช่ไหม บ้านเราไม่กล้ากินได้แบบนี้นะ หอมพร้อมของเขานะ ไม่หรอ อืม หัวบักกันอยู่ หัวหาสางนี่ โอ้ย นี่ ตาเข้าเหลือเหลือ มื้อนี้จะตำมุ่นโพด บ้าน มื้อนี้ตำมุ่นโพด มีเห็นฮอตตอนเห็นตอนไปได้แม่อยู่บ่ลูก
อิว
อีหัวอะไรล่ะ
อิว มันไม่ยั้งหนีนะแม่มันอิว
ตำมุ่นโพด เค็ม แครอท เลือดไหล เลือดแครอทเขาหวาน ดูสิดูสิ กินให้แม่เบิ่งกันนะลูกมันหวานอยู่บ่ อืมถ้ามันนี่เรื่องขาแม่ กิน กินแล้วบอกพี่น้องกันนะ มันหวานอยู่บ่
อืมหวาน
หวานไหม
จ้ะ
เลือดแครอทเขาแห้ง แครอทหวานเหมือนของเหมือนขนมเลยเนาะ
อืม
ใช่ปะลูก
ขนมชีพกรอบๆ
อืมเคี้ยวกรอบๆหวานๆแล้วลูกเนาะ กินไปได้นะแม่อยู่บ่ ไหนไหนหาตอนปลาแดกให้แม่สิดูดูดูแม่สิกินตอนปลาแดกนี่ ตำมุ่นโพดมื้อนี้น่ะ ตำมุ่นแหง ก็คือ ย่ำตำเอาปลาแดกลงไปเลยเด้พี่น้อง เอาปลาแดกลงไปตำ ตำกับแจ่วตำให้มันเละๆมุ่นๆ ตำเพื่อน้ำปลาแดกน่ะมันเย้ยออกมา มื้อนี้เดี๋ยวตำมุ่นแหงเลยนะ เย้ยแหง เอา กล้องกับมีโฟกัส นี่ เย้ยแหง เป็นตอน เนี่ย มันมุ่นโพด เดี๋ยวเดี๋ยว เธอหน้าสิไปเอามุ่นปานนี้ เธอหน้าสิเอาตอน มีสองไซส์เด้ปลาแดกนะตอนน้อยกับตอนใหญ่นี่ นี่ ปลาแดกเต็มตัวเลยเด้ นี่ สิพูดพูดเอาให้เบิ่งว่าเป็นปลาแดกอีหลี อืม นี่ เห็นปะ นี่ ปลาแดกอีหลี กินเลย อืม อืม มีให้เงา เพื่อนบ้านจอบ เป็นเพื่อนเราอยู่ผู้เดียวอันนี้เขาที่บ้าน เอ้ย นั่งกินหน้าเฮิน ฝนตกเออฝนตก พระอาทิตย์ตกพอดี ลืมศึกษาทิศทาง ของพระอาทิตย์ แล้วมันหนาวไหม แซ่บจังเลย ไปถ่ายใหม่ก็ไม่ได้แล้วล่ะ จอดไม่ไหวจอดไม่ได้ ต้องกินให้ กินให้หมด คลิปแรกเลิศเชิด เอาใช่ไหม
ไม่ ไม่กิน
อืม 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 เดี๋ยวของที่โต๊ะแล้ว
ไม่ไม่
คือก็ไม่กิน ไม่กินดิบแล้วเธอ แต่ผู้อื่นเพิ่งกินว่าแซ่บ มาอยู่นี่อีหลี แยกซ้ายแยกขวาว่ามีผลกินเลย แบบนี้ล่ะพักหาได้ทำนี้ ดูแบบทุกๆแยะ ไม่มีเผลอกินกับ
มีแครอท
อืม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  อืม ถ้าผมไปซื้อปิ้งไก่เฮ้อกันไม่ได้วาสนา อย่าขยับโต๊ะลูก กล้องมันขยื่น วาสนาไม่เท่านี้ มีเท่านี้กินเท่านี้ โอ้ย ร้อนคักแล้วเลย อืม อืม ผักแซ่บ มันฟ้าวนำเขา หิวฮ้อนแล้วตอนนี้ ว่าไม่ฮ้อนมันก็ฮ้อนอยู่ เค็ม แซ่บก็ อ่ะ หัวเราะแม่ทำไม
แม่หัวเราะตัวเองทำไม
มะเขือเทศ ธรรมดาตามเสื้อมะฮุ่งก็ไม่กินได้มะเขือเทศเนาะ พอมาอยู่เนี่ย ที่มึงอะหน้าวะ มันเป็นแต่แซ่บอยู่ แข็งแท้คือแอปเปิ้ลดิ กินเบิ้งแซ่บเสย แซ่บเสยก็ลุยเลยแล้ว อืม ลองกิน ปลาร้ากับมะเขือเทศสิ เว้ยสูตรให้เจ้าของเด้ ตำเละคักเละแน่ สักหนึ่งตัวเล็กๆ อืม เค็มผีบ้าดูดปลาแดะ อืม ไม่ต้องฉีก เราพลาดเลย โอ้ย
อืม
ไม่เป็นไร พลาด ไม่เอาไม่เอา ซื้อแจ่วลงไปนะ ลูกก็เติมน้ำให้แจ่วแล้วล่ะ เยอะย้อย อืม ปลาแดก กินก็เบิกก็แซ่บ อืม อืม เบิด เก่งปั๊บ
อืม อร่อยอร่อยอ่ะ
อืมอืม
หึ
เหลือหนึ่งแล้วอืม นี่ข้างบนนี่
ไม่เอา
เอา แม่ป้าเธอกินเอาเอียเอาอยู่บ่ลูก
ไม่ ไปแล้ว อิ่ม
เรื่อง เอา คือไม่เบา คือไม่เบา
อะไร
คือไม่เบาว่าคือมีกินกูแน่ ฮะ นั่งอยู่ไอ้เผือ เบิ่ง ก็ไม่เบาเด้ มึงกินผู้อื่นแล้วมึงคือไม่กินกูแน่ เว้ยเป็นตาแซ่บกูเผือนี่ มึงกินกูมึงมึงก็ไม่กินกูสาวห้าวสาวห้าวหนามึงไก่กูไปไก่กูมา เฮ้ย กินแค่คำหนึ่ง เอา
เอา
ที่เหลืองอร่อยกว่าสีเขียวอีก วาสนากู วาสนาพี่ อืม สีเหลืองอร่อย อร่อยกว่าสีเขียวอีกเธอ
กินสดๆได้เหรอ
เออ อร่อยกว่าหวานกว่าอืม ไม่ได้ลองไม่ได้เอาสีแดงเนาะสีแดงเรามีไหมหมดแล้วเนาะ
อืม
ซ้ำออมเล็ตหมดแล้ว
ใช้กันหมดแล้ว
อืม อืม ลองไหมลูกอร่อยหวานหวานกว่าแครอทอีก จริงๆ
เผ็ดไหม
อืม อืมอืม อืมดูก่อนอืม อืมเข้ามานี่เข้ามานี่ อ๋อ เออพี่น้องสิว่าแม่คิดตัวอ่ะ คำเยอะๆไหม เป็นไง เอา คือไปลายนั้น ว่าที่ถือปลาแดคือ คือเดี๋ยวปลาแดคือ ครับ โดนปลาแดกเหรอ
อือฮึ อิ๊ว
นั่นไงน้ำลูก เห็นน้ำแม่ก็ได้ เหลืองแซ่บเหลืองก็แซ่บอืม
โอ๊ยกลิ่นน้ำปลาแดกแล้วนี่
เออ แล้วเบิ่ง กินจนแล้วแล้วจังฮู้ว่าโทรศัพท์เจ้าของนะวิดีโอมันตัด <laughs> คักบ่ล่ะ <laughs> เอานี่คลิปแรกก็เป็นตำปลาแด จัวๆปัวๆนัวๆย้วยๆก็พักหลายๆกินกับตำปลาแดกินกับข้าวปุ้น คราวหน้าเราจะกินอะไรค่อยมาติดตามกันเนาะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชม คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ
ไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ